สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องกุ๊กกี้ไวฟินเข้ามาอีกแล้วนะคะ คือนัดเพื่อนเอาไว้เป็นสองสาวนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันว่าสองสาวคนเนี้ยคือใครคือรับรองว่าสวยแซ่บเป๊ะปังอลังเวอร์แน่ๆค่ะทุกคน ส่วนตอนนี้นะคะ คือกี้ก็อยู่ที่ตำหนักเจ้าแม่กวนอิมโชคชัย 4 นะคะ แล้วก็จอดรถไว้ที่หน้าร้านฮงดีคอฟฟี่นะคะ ประมาณนี้ก็คือกำลังรอนางสองคนอยู่นะ โอ้ outfit วันนี้นะคะ ประมาณว่า ตรุษจีนอะไรอย่างงี้นะ Chinese New Year กำลังจะมา ก็เลยเราก็ต้องมีธีม outfit อะไรอย่างงี้นิดนึงนะคะทุกคนก็โอเค เดี๋ยวพาไปสำรวจพื้นที่รอก่อนระหว่างที่นางสองคนนี้มาแล้วกันเนาะยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ กี้ก็เข้ามาในบริเวณของร้านฮงดีคอฟฟี่แล้วนะคะกำลังสำรวจพื้นที่รอสองสาวนะคะ คาเฟ่เนี้ยคืออยู่ใกล้กับวัดเจ้าแม่กวนอิมเลยใช่ไหมก็เดี๋ยวหลังจากที่เราดื่มกาแฟข้างในเสร็จ ก็เดี๋ยวจะพาไปชม แล้วก็พาไปถ่ายรูปข้างในศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็เป็นร้านที่แบบว่าน่านั่งเลยทีแล้วก็ดูไม่แออัดจนเกินไปนะอีกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะได้เจอกับคนสวยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูนะว่านางเป็นใครอะไรยังไงโสดหรือเปล่าที่สำคัญนะ นี่นะคะเราก็มาเจอหนึ่งสาวแล้วนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อแพทนะคะ ก็อะไรต่อเนี่ย
<laughs> ก็น้องแพตตี้นะคะเป็นนักบิน
อยู่นกแอร์ค่ะ
ค่ะสวยไหมคะทุกคนเดี๋ยวจะเอาไปลง YouTube ด้วยนะ
เขินเลยอะ
วันนี้ก็ตอนนี้รออีกคนนึงนะคะ อีกหนึ่งสาวสวยนะคะ ก็
คนนี้สวยมากสวยมากๆเราจะมาถ่ายรูปค่ะวันนี้แล้วมันก็ใกล้ตรุษจีนแล้วเนาะเราก็จะมาถ่าย
เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกันนะคะ น้องแพตตี้ ใช่เราก็เลยมาในแบบธีมกี่เพ้าประมาณนี้นะคะ
กี่เพ้าค่ะ
มาในชุดกี่เพ้าสีแดงเซ็กซี่มากจริงๆ น้องแพตตี้คือนัดช่างกล้องเอาไว้ แล้วก็ช่างกล้องอาจจะหลงนะคะ
แล้วก็แบบก็เลยงงว่าอ้าว
เครียดเครียดเครียด
ทำไมมันถึงไปตรงนั้นเหมือนกันงงมากเลยค่ะ
เหมือนช่างกล้องอาจจะเหมือนจะมาไม่ได้แล้ว เพราะว่าเหมือนประมาณว่าปักหมุดไปผิดที่ก็คือเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมอีกที่นึง <laughs> นี้นะคะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวดิฉันจะรับบทเป็นช่างกล้องให้เองนะคะ ไม่ต้องเครียดนะ เดี๋ยววันนี้เราจะรับบทเป็นตากล้องให้เองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาวัดกันนะว่าใครอ่ะจะถ่ายรูปสวยกว่ากันนะคะ
<laughs> แต่เราเชื่อฝีมือของคุกกี้อยู่แล้วค่ะ
เชื่อฝีมือของกล้องนะคะ
อ๋อ กล้องเทพเนาะคงจะแบบ
กล้องและแอปนะคะ จะช่วยเยียวยาใจของเราได้ค่ะ
มันจะช่วยทุกสิ่งให้ดีขึ้น
ใช่
รอคนที่สามมาก่อนนะคะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะแบบ
คนนี้จะเป็นไฮไลท์ของทริปเราเลย
ของ
Few moments later.
นางบอกว่านางถึงแล้วแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนก็เดี๋ยวลองถ่ายรูปให้น้องแพตตี้ไปก่อนนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ ไม่รู้จักเหรอคะไม่รู้จักเหรอคะมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะทุกคน เย้สุดสวยของเราไหนเปิดแมสหน่อยเปิดแมสหน่อยครับ ฮัลโหล เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาล้วงความลับของนางกันนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวขอไปกินกาแฟก่อนเราพร้อมเข้าไปในวัดเจ้าแม่กวนอิมหรือยังคะ
ได้ไปค่ะ
ไปค่ะนำทางดิฉันไปเลยค่ะ
ผมฝากหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
นี้เราก็จะมานมัสการเจ้าแม่กวนอิมกันนะคะสาวสวย เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าเราจะได้รูปสวยสักแค่ไหนนะคะ วันนี้ตากล้องกุ๊กกี้เองค่ะ เดี๋ยวนะใครบอกว่าจะเป็นตากล้องวะ วัดกันก่อนนะคะเพื่อที่จะหามุมถ่ายรูปก่อนนะคะ คือจะเป็นมุมนั้นปะ
สวัสดีค่ะรักนะคะ
ทุกคนอยากเห็นหน้าสวยๆแล้วค่ะช่วยเปิดแมสหน่อยได้ไหมคะ ชาดา
โมโหอยู่เลยเนี่ย
มุมต่อไปค่ะ
มุมต่อไป
เดินหากันเลยค่ะ โอเคค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบวัดกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีตากล้องของเราก็คือเอพิวนะคะเป็นคนถ่าย
คนสวย
จะรอดไหมวะ ไปค่ะ
ตอนนี้เหมือนแย่งกันเป็นตากล้องเลยเนาะ
การถ่ายที่ไม่ค่อยมีสาระอะไรสักเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ว่าก็อย่ามายแล้วกันนะคะไม่เป็นไรนะคะ สาว
เดี๋ยวจะไปข้างหน้านะคะ ค่ะเราจะไปดูไฟห้อยๆ
นี่นะคะตอนนี้สองสาวกำลังถ่ายรูปอยู่นะก็เราก็ถ่าย vlog ต่อไปนะคะ ก็ การมาถ่ายที่วัดก็อาจจะยากนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าเราร้อนๆอะไรประมาณนี้ คือเราก็ไม่ไหวแล้วนะก็เลยมานั่ง ระเหยกันในคาเฟ่นะต่างแอร์เย็นๆประมาณนี้ตามภาษาสาวๆนะคะก็เมามอย มองกล้องหน่อยค่ะสาวสวย เอพริลนะคะแล้วก็
กินช็อกโกแลตค่ะหรือ
แพตตี้นะคะโปรไฟล์ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะโสดไหมคะโสดไหมคะจะได้เปิดวาร์ปใน
มาค่ะ
IG ให้
โสดค่ะโสดอยู่
โสดนะคะ
โสดมานานแล้วค่ะ
ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใค ที่อยากให้กี้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะ ใครที่อยากจะเข้าไปดู IG ของแพตตี้กับเอพริลนะคะ เดี๋ยวกี้จะเปิดวาร์ปให้นะคะทุกคนอ่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบาย น่ารักน่ารัก นี่คือไม่มีใครมองกล้องเลยค่ะมีแต่มองตัวเองนะคะ